สวัสดีจ้า ชนบทแดนไกล bei Oley พี่น้อง วันนี้ มากิน ฉลองวันคริสต์มาสแบบไทยๆ นี่ ลูกชิ้น ทำแบบบ้านๆ ดอก ไม่พิถีพิถันเนี่ย น้ำจิ้มเนี่ย มีไก่ <laughs> ทำอีมาลุกคกคักคือเก่านี่ เครื่องใน ลูกสาว แกงเขียวหวาน สูตรประยุกต์ อยู่เยอรมันเนาะ มีแบบไหนก็กินแบบนั้นแหละ เส้นขนมจีน แค่นี้แหละปีเนาะ พี่น้อง ปีนี้ กินแค่นี้ ไม่ได้ลงคลิปเข้าป่าเข้าอะไรก็ เนาะ คิดถึงพี่น้องทุกคน หรือไปเจอกันอยู่ไทยเนาะพี่น้อง ทำงานอีกวันหนึ่ง วันอังคารก็บินแล้วพี่น้อง ไปเจอกันอยู่ไทยเนาะ